สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวรถ Suzuki Carry นะครับผมเป็นรถกระบะนะครับผม คันนี้นะครับเป็นปี หนึ่งเจ็ด ไมล์วิ่ง หกหมื่น โลนะครับ หกหมื่น กว่าโลนะครับ ติด แอล พี จี แล้วเรียบร้อยนะครับ สภาพยังใหม่มากเลยนะครับ หกหมื่น กว่าโลเอง พลาสติกบังแดดยังไม่แกะนะครับผม เบาะเดิมๆ เบาะเดิมๆนะครับ ไม่มีขาดนะครับ น็อตไม่ขยับ รถสวยนะครับคันนี้นะครับ ไม่เคยทำสี มีล้อแม็กนะครับ ขอบ สิบห้า นะครับ ไฟหน้าใสๆเลยนะครับผมคันนี้ ปี สิบเจ็ด นะครับ มีสเกิร์ตข้างเรียบร้อยนะครับ มีแม็กไลเนอร์นะครับ แม็กไลเนอร์ใหม่ๆเลยนะครับผม คันนี้นะครับ รถสวยจริงนะครับ ปี สิบเจ็ด หกหมื่น กว่าโลนะครับ น็อตไม่ขยับนะครับผม ด้านใต้สะอาดนะครับ เครื่องเดินเงียบนิ่งจริงๆเลยครับผม แทบไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยนะครับ ปี หนึ่งเจ็ด นะครับผม คันนี้ ไฟหน้าใสๆเลยนะครับ ปี หนึ่งเจ็ด หกหมื่น โล ติด แอล พี จี แล้ว ขับวิ่งทางไกลสบายมากเลยนะครับ ประหยัดสุดๆ น็อตไม่ขยับเหมือนเดิมนะครับผม มีน้ำยาหล่อเย็นเรียบร้อยนะครับ คานหน้าเดิม สติกเกอร์เดิมอยู่นะครับ ตัว อาร์ ตัว แอล อยู่นะครับ น็อตไม่ขยับ ปี หนึ่งเจ็ด ไมล์หกหมื่นโลนะครับผม ราคานะครับจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม หก เก้าพัน นะครับ ขอบคุณมากครับ